สวัสดี in ค่ะพบกับช่องคนป่าพาแดงวันนี้ i̇şte เรา <laughs> นะจะมาทำคลิปไปเก็บสายดัวกันนะคะใช่เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าจะให้ดูบรรยากาศก่อนนะคะแล้วก็ดูที่จุ้งนานั่นเองไห้นะน้ำด้วยนะคะดมาเดี๋ยวพาไปชมทื่จุ่งนานเด้๋ยวว่าตามมาค่ะทุ่งนาของเราคืออะไร นี่มนจะมีอะไรบ้างมีเจ้าทางมันเป็นขี้ตุ่มนะคะมันนนขี้ตุ่มเด้อกลับไปเราต้องตามมาค่ะมาดูขี้่กนนะตัวนี้เป็นุที่มาข้างหน้าสมบูรณ์ดีขนสูดจ้า

เขาเลยติ้มกินเกลียวเลยเกลียวนี่นาคาร์ก็ไปพับไว้ตรงนี้ะมานี่ค่ะมานี่ค่ะ้วกร้อตะกร้ออันนี้มันเป็นอะไรกันตะกรอเอออันนี้ตะกรบกํใช่ใช่แล้วใครน้ำเออนี่ยก็บัวนกซ้ายบัวตรงนี้เข้าเข้าวะอย่านีล้กันวิวตรงเฟอร์อนทัวร์ เดี๋ยวก็จะพาไปชรยค่ะทุกคนว้อาทุกคนเจอหอยเชอีด้วยหอยเชอรี่สวัสดีค่ะพบกับช่องคนป่าพาแด็กนะคะอีพีสองนนี้จะมาลกขนมของกินมาค่ะของกินนี่เราเจอขนมค่นี่เรไข่นกกระทาไม่ใช่มันเป็นขนมอะไรก็ไม่รู้นี่นะตะก้องให้ดูใกล้ๆเลยงั้นมาดูมาดูมานี่อร่อยใช่ไหมดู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 ้องทุกคน อื uh, ้มแซงมากจะเกนลยอืมโออเลยทุกคนเห็นไมไม่ใช่ไอตมอันนตงนะคะปนไคะร้นันกินเปี้ยวเกินเนี่ยนะมันจะอยู่ดนอนี่เขาเร็นตอนนี้แบบอืมเสี่ยวน้ำแดงเขาอมเสี่ยวเขาพอน้แดงดแหละแบบมันอกไปไหนก็ไม่ได้ตรงที่เราไปมันก็ร้อนแล้วมาห้ันเก แล้วให้รก่อนดีนะไปไหแล้วเล้กแข็งเล้กขงมันจีสมู่เดี๋ยวขอตัดไปตอนที่หาน้ำแข็งเทียนคอนเดี๋ยวก้องควดจะไปกอนเราชอกินน้ำแข็งกินาจกินน้ำเกียวจะกินน้ำเขียวก่อนแล้วกันอันนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับวอล์อใช่มันกินน้ำเกียวสีป่าก็ยังเกียวแบบเที่ยวเที่ยวแบบรอบๆบ้านนะเที่ยวรอบๆหมบ้านอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นมีสองเดี๋ยวขอเปิน้ำกระก เราเปิดเราเปิดเฮ้ยเราเป็นคนเอามาเราต้องกินก่อนแท้เราจะก็เทสเดี๋ยวถ้าจะ EP สามหรือ EP สี่เราจะไปเจอกันที่บ้านตอนเย็นเอาจฉันถาเจอเจอดูกต้อ่ะทำไมแปลกลยกินไม่แบกเพื่อนเฮ้ยเราฟังเสียงเดี๋ยว EP สี่นะคะเราจะไปเจอกันที่บ้านนะคะตอนนี้ EP สามใช่ EP สามน่าจะถ่ายน้อยที่สุดแล้วนะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศร้อนมากแล้วคืออยากลงไปเล่นน้ำตุ้นตุ้นตุ้นน้ำนี่ ตรงนี้ที่เราไปยีพีแรกอะเป็นประมาณนี้แล้วก็จะพาไปเล่นน้ำกันด้วยนะตรงตรงนี้เลยคือตรงที่เราอบ้ามาตรงเล่นน้ำนะคะคือตรงนี้ก็ได้นะคะตรงนี้ไม่ค่อยจะไปไปตรงนู้นดีกว่าเนี่ยเขาบอกว่าตรงนี้ค่ะทุกคน้ามันจะอยู่ตรงอย่างนะเวลาเราเหยียบมันจะแทงทะลุรองเท้าไปเลยแล้วก็มันจะมาแล้วต้นอะไรนะต้นเอ่อเล็บอะไรนะเล็บแมวเล็บแมวอะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาให้ดูกล้องโฟกัสตันึงไม่งั้นกล้องโฟกัสท่านหมเห็นไม่จะเป็นรูปแบบนั้ทุกคนโอเคขออภัยด้วยนะก็คือก็มันโฟกัสถ้ามันจะเป็นบรอะไรปลาชีไหมมาเดี๋ยวเราจะมาตรงนี้กันเรื่อยโอ้เหยียบข้าวานี่นะเราจะมาตรงล้กระทงเราไ่ต้องไปตรงไหนมันเป็นทางเฉยๆท่านดูเไปดูกันไปไ